ไอ้แม่เย็ด
เออ
ต้องทำอะไรให้
เจ๊มันทำหนู
ก็ดูดูสิป้าป้าสู้ดิป้าสู้ดิ
พี่โนดมา
ต้องทำอะไรให้
ป้าสู้เขาสิเออกัดเลยกัดเลยป้ากัดเลยเออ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 ดูดิหนังเหนียวไหมสักหนังเหนียวไหมเออเออเป็นไง
เอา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  อันนี้อันนี้เจ็บ อันนี้เจ็บ
เดี๋ยว
เป็นไงเป็นไง
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ดนัยพี่ศักดินมาหมด
เออเป็นไงหนังเหนียวไหม
อันนี้
พระจัดสรรน่ะ
อันนี้เจ็บยอมรับ อันนี้เจ็บ
เออ
อันนี้เจ็บ
มึงก็ไม่ตัวจริงมันกูว่าตัวเฮี้ยไง
เออเป็นไง
ไม่ใช่ต๋องผิดอะไรเนี่ย
เออเอา
ผิดเทมาทำเพประเพณีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น
ไม่ได้สั่ง
เนี่ย
ต๋องต๋องไม่ได้ไม่ได้สั่งให้ป้าจ๋ามุดเลยนะ
มึงไงแหละ ไม่ต้องมาโพดเลย
เป็นไง เออเธอ
ตัวเองมุดมาเองแล้วมาด่าเรา มาด่าผม
เออ เป็นไงไม่มีใครหวังดีหรอกป้าเมียย่าฝังดีกับป้าคนเดียวเห็นไหมล่ะโกตองไม่หวังดีเห็นไหมล่ะ
มาทำ เจ๊เขาเป็นคนดี
ใช่
เห็นไหมเห็นไหมโถ
มึงไม่ทำมาไม่ต้องทำตัวเลยแล้วในบ้านกูนะ
อย่ามาชี้หน้านะ
ไอ้แม่เย็ด
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเออกัดอีกกัดอีกอีกเอาให้เข้าเลยเอาเข้าเลยเออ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 .